ไผ่บงหวานเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ หน่อกินทั้งปีนะต้องบำรุงหน่อยนะทุกคน สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับลุงหน่องวิศวกรนอกเวลาครับกับช่องโกโก้จันอีกครั้งครับ วันนี้ลุงหน่องอยู่ในแปลงของไผ่นะครับเป็นไผ่ฟ้าหม่นกับไผ่ซางหม่นนะครับวันนี้หน่องจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยกันในเรื่องประสบการณ์ที่ลุงหน่องดูแลไผ่ในแปลงนี้มาเป็นเวลา ห้าหก ปีแล้วเนี่ยเราพวกหน่องเจออะไรบ้าง จุดเริ่มต้นของไผ่แปลงนี้นะครับก็คือลุงหน่องไปซื้อกิ่งตอนนะครับมาจาก จังหวัดชลบุรีนะทุกคนเป็นกิ่งตอนของไผ่ซางหม่นซึ่งตอนนั้นไผ่ซางหม่นก็ค่อนข้างมีกระแสที่ดีเนาะในการปลูกเนาะหน่องก็ซื้อกิ่งตอนมานะครับส่วนแรกที่เราจะปลูกเราก็จะปลูกเป็นแนวเนาะแรกๆเราจะปลูกเป็นแนวไม่ได้คิดจะปลูกเป็นแปลงใหญ่ๆนะ แล้วหน่องก็มาปลูกเป็นแนวตรงนี้เนาะเป็นแนวตรงถนนตรงนี้ นะครับก็ปลูกร่วมประมาณยี่สิบกอได้ครับ แล้วจากนั้นพอเรารู้สึกว่าเอ้ยมันปลูกแล้วมันโตนะเราก็ขยายเข้ามา อยู่ในแนวโซนเข้ามาในแปลงพื้นที่เป็นแปลงจริงๆอย่างนี้นะครับ ก็เอามาปลูก นะครับที่หลังอันนี้จะห่างจากตรงนี้ประมาณหนึ่งปีนะตรงนี้น่าจะหกปี นะครับมาปลูกตรงนี้ก็จะประมาณห้าปีนะครับ เป็นอย่างนี้เนาะชุดที่สองที่เข้ามาปลูกเนี่ย ก็จะเอาไผ่ฟ้าหม่นเนาะที่เป็นเมล็ดเนาะ มาปลูกเนาะอายุห้าปีนะพวกนี้เนาะมีกอนี้ กอนี้เนาะแล้วก็กอนี้ กอนู้นด้วยมีประมาณสิบกว่ากอเนาะที่เป็นไผ่ฟ้าหม่นเนาะ นะครับก็จะบอกเราในเรื่องตอนช่วงแรกครับไผ่ฟ้าหม่นนี่ก็ มันจะไม่ค่อยโตเนาะแล้วก็จะมีลำที่มีขนาดเล็กมากๆแบบนี้ นี่แบบนี้เนี่ยปีแรกๆมีแค่นี้นะ เราก็คิดว่าเอ้ยเราน่าจะซื้อสายพันธุ์มาผิดแล้วแหละเนาะเราก็ ไม่ได้ดูแลอะไรเขาเลยต้องบอกว่าเราไม่เคยดูแลอะไรเลยนะ ก็มีสางสางหน่อบ้างเนาะ ตัดอย่างเดียวเนาะไอ้เรื่องใส่ปุ๋ยเนี่ย น่าจะมีแค่ปีแรกนะที่เราเอาปุ๋ยขี้วัวมาใส่นะปีแรกๆนะระบบน้ำก็เดินให้นะเรามีระบบน้ำแค่ปีแรกนะ หลังจากปีที่สองเราก็ไม่เคยให้มันอีกเลยนะ ระบบน้ำตรงนี้เนาะ มีเอาไว้เนาะเผื่อสำหรับต้นอื่นที่จะเอามาปลูกใหม่แต่ว่าเราไม่เคยให้นะครับ เนาะตรงนี้เนาะเรามีระบบน้ำแต่ไม่เคยให้ เนาะแล้วก็พอผ่านปีที่สามไป ขนาดมันก็ไม่ได้ใหญ่อะมันก็อยู่ประมาณ เท่านี้มาตลอดเราก็เลยเข้าใจเลยว่ามันน่าจะไม่โตเนาะเราก็เลยปล่อยทิ้งนะครับเพราะคิดว่าไผ่ฟ้าหม่น ที่เรามาปลูกเนี่ยน่าจะกลายพันธุ์เป็นพันธุ์ที่ไม่ดีนะ อันนี้เนาะเราก็จะผ่า จะตัดฝังกิ่งเนาะของไผ่ฟ้าหม่นดูนะครับว่า มันมีลำต้นเป็นยังไงนะทุกคน ติดเราต้องเราต้องสางกิ่งอยู่แล้วเขาทุกปีนะปีนี้ไม่ได้สางเนาะแต่ลองดูกันว่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะ นี่เราตัดขาดไม่ยากนะโดยใช้เลื่อยชักนะไฟฟ้า ทุกคนดูสิ เห็นรูไหมไม่มีรูเลยนะ คือ ไผ่ฟ้าหม่นเนี่ยก็มีความเป็นเนื้อไม้ที่หนาเหมือนไผ่ฟางหม่นเลยนะ ดูอันนี้อาจจะเป็นโคนเนาะเรามาดูที่ปลายมันดูที่ครับรูเล็กมากๆนะทุกคนดูสิ ครับมาเทกันใหม่นะทุกคนเมื่อกี้มันบาดมือน้องๆนะเนี่ย เห็นไหม อันตรายนะทุกคนต้องใส่ถุงมือนะน้องๆเราเห็นรูไหมครับ ว่ารูมันก็เล็กมากๆเลยทุกคนเนื้อไม้เยอะนะไผ่ฟ้าหม่นเป็นไผ่ที่เนื้อไม้เยอะนะทุกคน ก็มีความใกล้เคียงกับไผ่ซางหม่นนะแต่ว่าข้อดีมีมากกว่านะทุกคนหน่อเยอะนะครับลำก็ เยอะมากเนาะ ลำตรงนะไม่มีแขนงนะทุกคนตอนแรกคิดว่ามันจะไม่ใหญ่นะไปไปมาๆนะครับ ใหญ่นะครับดูไม่ใช่น้อยๆนะทุกคนดูสิ นี่เห็นไหมครับเริ่มใหญ่แล้วนะครับโอบเริ่มไม่มิดแล้วนะครับอันนี้คือปีนี้นะถ้าใหญ่กว่านี้อีกก็จะ เป็นไม้ที่ น่าสนใจทีเดียวนะทุกคน เพื่อนๆคนไหนสนใจนะต้องรอนิดนึงนะเพราะว่าลุงหน่องตอนนี้ยังไม่ได้ขยายพันธุ์นะ ทุกคนเพราะว่าเราเราอยากให้แน่ใจครับว่าสายพันธุ์เนี้ยมัน มันมีคุณสมบัติที่ที่ดีพอนะ ถ้าลำยังใหญ่อยู่แค่ประมาณนี้ลุงหน่องว่ามันยังเล็กไปนะ ต้องใหญ่กว่านี้อีกสักอีกสักหน่อยหนึ่งนะถ้าปีหน้าลำใหญ่กว่านี้นะลุงหน่องจะขยาย นะครับแล้วก็อาจจะแบ่งปันกับเพื่อนๆเนาะเป็นไผ่ฟ้าหม่นที่เรารู้อายุแน่นอนเนาะปลูกได้อีกเป็นแปดสิบปีร้อยปีได้เลยนะตอนนี้นะ ก็มาดูในสวนแปลงอื่นๆเนาะของสวนนะครับ ก็นอกจากไผ่ฟ้าหม่นนะเราก็จะปลูกไผ่อื่นๆเข้าไปเนาะตอนนั้นคือเรากำลังศึกษาว่าไผ่ไหนน่ามาปลูกบ้างก็เลยเอาไผ่ปักกิ่งมาปลูกด้วยนะ ของ ต้นกอนี้นะเป็นไผ่ปักกิ่งทุกคน ตอนแรกสุดที่ปลูกต้นไม่ใหญ่นะทุกคนเนี่ยมันจะลำประมาณเนี้ยแค่นี้เองเราก็ว่าเอ๊ะมันเล็กมากเลยแล้วก็หน่อมันจะสีออก ค้ำๆดำๆหน่อยเนาะมีคนบอกว่าหน่ออร่อยมากนะหน่อไม่เคยกินหรอกเพราะว่ามันจากได้ลำลำมากกว่าเนาะลักษณะ เด่นของเขาอย่างหนึ่งก็คือ อ่ามันจะมีลำต้นที่ใหญ่นะ ใช้คำว่าใหญ่ใหญ่กว่าไผ่ซางหม่นเยอะเลยนะ แต่ว่ามันก็มีข้อด้อยคือมันลำมันแบบเอียงๆอ่ะ มันจะเฉียงออกด้านข้างเนาะมันไม่ได้แบบ ตรงขึ้นไปเหมือนพวกไผ่ซางหม่นหรือไผ่ฟ้าหม่นนะมันออกเฉียงๆเนาะ นะครับแล้วก็ ถ้าแปลว่าเฉียงๆนี้แปลว่าเนื้อไม้มันก็อาจจะไม่ได้หนาเหมือนกับพวกไผ่ซางหม่นหรือไผ่ฟ้าหม่นนะทุกคนนี่คือไผ่ปักกิ่งนะแต่ถ้าน้องๆมีโอกาสได้กินหน่อเนาะจะจะจะมารีวิวให้ดูนะว่าหน่อไผ่ปักกิ่งมันรสชาติอร่อยขนาดไหนนะทุกคนอันนี้ยังไม่ได้มีโอกาสได้กินนะ ทุกคนการดูแลก็ต้องบอกว่าไผ่แปลงนี้ดูแล แค่ปีแรกเนาะที่มีการใส่ปุ๋ยบ้างในปีแรกนะแล้วก็มีการตัดหญ้านี่นี่มันตัดหญ้านี่ ตัดหญ้านี่ตัดอยู่แล้วครับเพราะว่าช่วงแรกหญ้ามันรกมันเดินเข้ามาดูไม่ได้ก็จะมีตัดหญ้าใส่ปุ๋ยในปีแรกระบบน้ำมีแค่ปีแรกครับทุกคน ครับ ดูไผ่กอต่อไปอันนี้เป็นไผ่บงหวานครับทุกคนไผ่บงหวานเบอร์สามเนาะเป็นน้ำผึ้ง นะครับเป็นไผ่ที่หน่องปลูกทิ้งไว้เฉยๆนะไม่ค่อยไม่เคยดูแลใส่ปุ๋ยน่าจะไม่เคยใส่เลยด้วยซ้ำนะทุกคนแล้วก็ปล่อยให้ไผ่มันเป็นกอที่รกเลยปรากฏว่าดูสิ พอเราแต่งกอเนาะเราเห็นชัดเจนว่าถ้าเราไม่แต่งกอมันจะไม่ออกเลยนะหน่อนะไผ่บงหวานนี่เนาะพอแต่งกอละไผ่มันก็จะแตกลำมาใหม่เนาะณจังหวะนี้เนาะ มี ลำใหม่อยู่ทั้งหมดสี่ลำใหญ่ๆนะทุกคน ก็ เราก็จะมีหน่อที่พร้อมที่จะแทงออกมาเนี่ย มีอยู่สองสามหน่อนะที่ดูแต่ว่ามันยังไม่ออกมา ให้เห็นชัดเจนเนาะลุงหน่องคิดว่ามันน่าจะขาดอาหารเนาะก็เลยเอาปุ๋ยมาใส่มาแล้วเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะผุดขึ้นมาอีกไหมนะเราก็จะค่อยๆแต่งลำเก่าออกนะอันนี้คือไผ่บงหวานนะทุกคนเรามีอยู่ อันหนึ่งเนาะ ต่อไปที่เราเอามาปลูก ในการทดลองก็จะเป็นไผ่ ข้าวหลามกาบแดงนะทุกคน ข้าวหลามกาบแดงเนี่ยก็ ถามว่ายังเรายังรู้สึกว่ามันมันผิดหวังไหมคือ สิ่งที่เห็นก็คือลำมันเยอะอะนะครับมันแทงหน่อแทงลำออกมาเยอะมากนะครับเราก็มีการแต่งกอบ้างนะแต่ว่า มันมันแต่งยากอะมันรกแล้วก็ เออขนาดมันก็ไม่ใหญ่นะ ก็มาดูอีกอันหนึ่งเออขนาดไม่ใหญ่เออแต่ว่า พอชุดนี้ชุดนี้ใช้ได้ชุดนี้เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วแต่ว่าเราต้องผ่าดูเนาะอันนี้ลำนี้ใหญ่ใหญ่สุดแล้วเท่าที่เห็นนะครับถ้าเขาใหญ่ ขึ้นกว่าเดิมก็ อาจจะเป็นสายพันธุ์ที่ถูกก็ได้เนาะแต่เราต้องลอง ลองที่เรียกว่า ตัดดูเนาะแล้วดูว่ารูกวงข้างในมันรูใหญ่หรือเปล่าเนาะเพราะไผ่ข้าวหลามต้องมีรูเยอะๆเนาะเราเคยผ่าดูทีนึงรูมันเล็ก เราก็เลยสงสัยว่าเออมันเป็นไผ่ข้าวหลามหรือเปล่า นะครับแต่ลักษณะโดยรวมหน้าตามันก็มีความใกล้เคียงนะกับไผ่ข้าวหลามกาบแดงที่เราเห็น อยู่ในพวกอินเทอร์เน็ตต่างๆก็ประมาณอย่างนี้นะทุกคน มาดูไผ่ชนิดสุดท้ายครับที่ลุงหน่องปลูกดูแลมานานที่สุดแล้วอันนี้หกปีนะก็คือไผ่ซางหม่นเป็นไผ่ชุดแรกที่เรามาปลูกนะทุกคน ไผ่ซางหม่นที่ลุงหน่องมาปลูกในชุดแรกนะครับเราดูแลถามว่าในในสองปีในสองปีแรกอะถือว่าดูแลดีเลยแหละเรามีใส่ปุ๋ยมีตัดหญ้ามีสางกอ ทำทุกอย่างหมดเลย ดูแลยังกับเหมือนปลูกทุเรียนเลยทุกคนมีคนแซวว่าปลูกเหมือนปลูกทุเรียนเลยนะครับ หลังจากผ่านไปสองปีเราก็ปล่อยเลยในสี่ปีหลังนี่ไม่เคยดูแลอะไรเลยนะครับมีจ้างเอาคนมาอ่าสางกอออกไปบ้างเนาะเพราะว่าเราทำเองในสองปีแรกแล้วกอมันลำมันไม่ใหญ่มากเราก็เอาออกได้เองเนาะแต่พอลำมันใหญ่ๆมากๆเงี้ย เรายกคนเดียวไม่ไม่ไม่ได้ไงเราก็เลยต้องเอาคนมาช่วยนะครับมันก็ต้องต้องใช้แรงงานเพิ่มอันนี้คือเราเราปลูกไผ่ใส่ซางหม่นเราก็จะเจอปัญหาเหมือนกันถ้าทำคนเดียวมันก็จะหนักพอสมควรนะเพราะว่า ลำมันใหญ่ นะครับแล้วก็ต่างกอยากนะครับ ประสบการณ์สุดอึ้งของไผ่ซางหม่นนะที่เราเจอมีสองอันเนาะเราก็เรียนรู้กันอย่างลึกซึ้งเลยก็คือ ไผ่ซางหม่นเนี่ยนะครับ มันโคตรจะทนเลยทุกคนอันดับที่หนึ่งนะมันทนมากเห็นร่องรอยดำๆไหมครับทั้งหมดเนี่ยคือไฟไหม้นะ ไหม้เยอะด้วยไฟไหม้แบบเยอะเลย เหมือนช็อกโกแลตแบบนี้เลยดำปีๆแบบนี้เลยนะ แต่ไม่เป็นอะไรเลยฟื้นหมดเลยแล้วก็ขนาดแบบ ไซส์ออกมาใหม่ก็ใหญ่เบ้อเร่อเลยอันนี้คือประสบการณ์ที่เราเจอแล้วเราบอกเลยเลยไผ่ซางหม่นแม่งโคตรทนเลยทุกคน นะครับส่วนเรื่องที่สองที่ ลุงหน่องได้ประสบการณ์มาแล้วเป็นประสบการณ์ที่แบบ เออเรียนรู้เร็วของสวนไผ่ อ่าซางหม่นของลุงหน่องคือ ถ้าเราปลูกไผ่แบบอย่างเงี้ยแบบเป็นเป็นแนวเดียวแล้วข้างๆไม่แน่นอะไรกันลมกันไม่ได้นะมีแถวเดียวแบบเนี้ย มันกันลม ไม่ได้นะทุกคนใช้คำนี้แล้วกันมันตัวมันเองอ่ะ สู้ลมไม่ได้นะครับลุงหน่องเคยเจอห้าต้นเรียงเนี่ยแหละครับโดนลมพัดในหน้าหน้าหนาวนะพฤศจิกานะล้ม ไปชนอาคารที่บ้านนี่แตกหมดเลยนะ มันล้มทั้งโคนเลยนะหมดเลยนะครับก็เป็นประสบการณ์ที่รู้ว่าเราอย่าไว้เยอะนะไว้เยอะแล้วมันจะโค่นทุกคน ใครคิดว่าไผ่มันมันต้านมันลู่ลมเนาะจริงๆมันต้านลมนะทุกคนเราต้องแต่งกอนะไม่งั้นเราจะเจอหายนะนะไผ่โค่นใส่บ้านนะทุกคนใครว่าไผ่มันสามารถสู้กับลมได้นะไม่จริงนะทุกคนอันนี้คือประสบการณ์เรื่องของไผ่ซางหม่นนะ ก็หลังจากที่คุยกับเพื่อนๆแล้วเนาะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนาะสนใจอะไรศึกษาเรื่องไผ่สามารถมาสอบถามกันได้นะหน่องไว้เน้นขายต้นพันธุ์นะไม่ได้ทำต้นพันธุ์ขายนะเพียงเพียงแต่ว่าเราจะแชร์ประสบการณ์ในการปลูกไผ่แต่ละชนิดเนาะให้เพื่อนๆได้รับทราบนะว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงจะได้วางแผนกันได้ถูกต้องนะทุกคนพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับขอบคุณมากเลยครับทุกคน